สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Smart Franchise and เอส เอ็ม อี นะคะ ทาง Nation Channel กับบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีคนนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะเรามีธุรกิจเยอะแยะมากมายนะคะ ให้คุณผู้ชมมาช็อปผ่านทางหน้าจอกันไปเลยนะคะ ซึ่งธุรกิจต่างๆ นั้นสามารถเป็นอาชีพหลักรายได้เสริม ใครตกงานว่างงานก็อาจจะเป็นโอกาสนะคะในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ และที่สำคัญแน่นอนนี่เลยนิสารตั้งตัวนะคะ เป็นนิตยสารสำหรับผู้ประกอบการรายย่อยที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะคะ ในนี้ก็มี อะไรเยอะแยะมากมายน่าสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจของคนดังนะคะ ว่าทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ หรือว่าธุรกิจต่างๆ การตกแต่งร้านนะคะ ธุรกิจอาหารพวกน้ำผลไม้ปั่นอย่างเงี้ยสร้างเงินล้านให้กับคุณได้อย่างไรในนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจไม่แพ้กันเหมือนกับในรายการของเราในวันนี้แหมเยอะแยะเลยล่ะค่ะสำหรับธุรกิจมาให้คุณผู้ชมได้ช็อปผ่านทางหน้าจอจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
สนับสนุนช่วง สมาร์ทแฟรนไชส์ โดยนิตยสารตั้งตัว
คุณผู้ชมค่ะที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะคือรางวัลการันตีค่ะ ดังนั้นการลงทุนอะไรนะคะ หรือว่าจะทำงานกับใครแหมบางทีเราก็ต้องดู background หรือว่าเบื้องหลังเขาสักนิดนึงนะคะว่าเราสามารถไว้วางใจได้มากน้อยแค่ไหนนะคะและที่สำคัญค่ะสำหรับระบบการทำงานนะคะที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคุณ หรือว่าสามารถวางใจได้ในการเป็นลูกค้าเขาก็ตามนะคะ วันนี้มาฟังกันดีกว่าค่ะว่าเขาสามารถมอบความมั่นใจอะไรให้กับคุณได้บ้างนะคะ กับทางบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์จำกัดนะคะ คุณศรีกรุงอรุณสวัสดิ์ค่ะ กรรมการผู้จัดการของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
น่าคุณศรีกรุงคะเรียนถามอย่างนี้เลยนะคะ ว่าสำหรับศรีกรุงโบรกเกอร์เนี่ยทำอะไรบ้าง เห็นทำเยอะมาก
เราทำธุรกิจเป็นเรื่องของหลักก็คือนายหน้าประกันวินาศภัย
ค่ะ
ของเราส่วนมากจะเป็นประกันรถยนต์เป็นเมนเลยครับ
อืมประกันรถยนต์เป็นเมนเลย ดังนั้นทุกรูปแบบทุกประเภทมีหมด
ครับถูกต้องครับ
ค่ะ และในการที่ลูกค้าจะไว้วางใจกับทางศรีกรุงโบรกเกอร์ศรีกรุงโบรกเกอร์ให้อะไรมากกว่าที่โบรกเกอร์ที่อื่นๆบ้าง
ในการบริหารของผมเนี่ยผมคิดหลักอยู่คิดมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ
อือฮึ
นะ ถ้าเกิดคนที่จะซื้อสินค้าต้องหาหาของที่ถูกกว่าใช่ไหม
ค่ะ
แต่เรื่องเรื่องประกันภัยรถยนต์หรือหรือประกันวินาศภัยเราจะพูดถึงเรื่องเบี้ยประกันภัย
อืม
แล้วผมจะมีสโลแกนว่าเบี้ยถูกคุ้มครองดีบริการเยี่ยม
เบี้ยถูกคุ้มครองดี
คุ้มครองดีบริการเยี่ยม
บริการเยี่ยมนะคะแล้วการติดต่อ
ครับถูกต้องครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ไหม
นั่นคือส่วนของบริษัทประกันภัยที่รับหน้าที่ดูแลช่วงอีกทีหนึ่งในเมื่อ
ค่ะ
ถ้าเกิดอุบัติเหตุเวลาไหนก็ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงสามร้อยหกสิบห้าวันครับ
อือฮึก็สามารถติดต่อได้
แน่นอน
มีเลือก condition ที่ดีที่สุดให้ลูกค้าได้มากน้อยแค่ไหน
เอาแน่นอนเราเองทำมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ
เราจะรู้เลยว่าสินค้าของแต่ละบริษัทเนี่ยมันดียังไง
อือฮึ
เพราะฉะนั้นบริษัทที่เป็นคู่ค้ากับเราหลักแรกเลยคือหนึ่งนะ ต้องราคาถูก
ค่ะ
คุณภาพดีบริการต้องเยี่ยม
แล้วนอกเหนือจากประกันรถยนต์แล้วมีอย่างอื่นอะไรอีกบ้างคะ
ก็อัคคีภัยแบตเตอรี่มารีนแล้วในอนาคตต่อไปเราจะเปิดโบรกเกอร์อีกโบรกเกอร์หนึ่งเป็นโบรกเกอร์ของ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 ประกันชีวิตด้วยครับ
อืม ช่วยบอกถึงความสำคัญในการทำประกันสักนิดหนึ่ง
ประกันภัยรถยนต์เนี่ยกฎหมายบังคับมาตั้งสิบแปดปีตั้งแต่ปีสามห้า เราเรียกพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถเมื่อปีสามห้า ปัจจุบันนี้เนี่ยสิบแปดปีผ่านมาแล้วประชาชนก็ยังไม่รู้ว่าสิทธิของการซื้อประกันภัยรถยนต์เนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นประชาชนรู้อย่างเดียวว่าการการประกันภัยรถยนต์เนี่ยนะรู้อย่างเดียวว่าถ้าไม่ทำประกันนะอาจจะถูกตำรวจจับคือผิดกฎหมายละไม่ทำประกันต่อทะเบียนรถไม่ได้หรือจดทะเบียนรถใหม่ไม่ได้ประชาชนรู้อยู่สองอย่างส่วนมากนะครับจริงๆแล้วคุณค่าของการมีพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถเนี่ยหรือพรบเนี่ย
อืม ค่ะ
มันให้การคุ้มครองมากนั้นเยอะเลย แต่ประชาชนไม่รู้นั่นจึงหน้าที่ผมก็คือให้ความรู้กับประชาชนทั่วไป
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ ทำยังไงต่างๆเนี่ยนะคนที่ซื้อพรบอย่างเดียวไม่พอละ
อือฮึ
นะเพราะพรบการคุ้มครองตามพระราชบัญญัติเนี่ยน้อยมากอย่างค่ารักษาพยาบาลไม่เกินห้าหมื่น อุบัติเหตุบางเคสต่างๆอาจจะรักษาเป็นล้าน
อืม
อย่างน้อยข้อคุณยังมีภาคสอใจนะแล้วแต่กำลังเงินของคนขับรถหรือเจ้าของรถเนี่ยจะมีเงินจ่ายไหมถ้าไม่มีอย่างน้อยๆประเภทสามเราเรียกว่าการคุ้มครองบุคคลภายนอกไม่ว่าเป็นชีวิตร่างกายบุคคลนอกหรือทรัพย์สินบุคคลนอก
ค่ะ ค่ะ
จำเป็นเลยซึ่งเบี้ยประกันภัยถูกๆว่าแค่หลักพันสองสามพันบาทนั่นเอง
ค่ะ อืมเดี๋ยวนี้ก็มีเขาเรียกว่าการประกันหลากหลายรูปแบบ
นะครับเยอะเลยเยอะเลยเยอะมาก
ใช่ไหมคะ สามเอ่ยสามพลัสก็มีแล้วเออก็มีนะคะเพิ่มสิทธิพิเศษเพิ่มมากขึ้นอะไร
สามพันครับ ทุกๆ ครับ ทุกๆรูปแบบก็เพื่อมาทำให้ ความต้องการของลูกค้าเนี่ยนะ ตรงประเด็นแล้วก็จ่ายเบี้ยถูกหน่อย
ค่ะแล้วในส่วนของบริการอื่นๆอย่างเช่นถ้าเกิดไม่อยากจะเป็นลูกค้าล่ะแต่ดูศรีกรุงแบบโหดูมีอนาคตไกลอยากจะเป็นผู้ร่วมลงทุนด้วยมาทำธุรกิจด้วยกันได้ไหม
เออ แรกๆก็เป็นลูกค้าเราหรือมาเป็นเพื่อนเพื่อนค้าขายกับเราก็ได้นะครับคุณให้เวลากับเรานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมมีโอกาสได้ประชาสัมพันธ์นะผมเชื่อแน่ว่าคนที่มีรถต้องซื้อประกันผ่านผ่านผมแน่นอนทำไมต้องซื้อผ่านผมล่ะครับนะ คนที่เคยจ่ายเบี้ยสมมุติว่าประเภทหนึ่งสักสองหมื่นแล้วมาจ่ายผมเหลืออยู่หมื่นเจ็ด
อืม
คงไม่มีใครกลับไปจ่ายสองหมื่นแน่นอนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้หนึ่งประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยลดค่าใช้จ่ายในเมื่อซื้อสินค้าผมถูกกว่าไปบอกต่อกับเพื่อนๆสิครับไปบอกต่อคนที่เราเรารู้จัก
อืม
คนที่มีรถเนี่ยนะเขาแน่นอนเขาไม่อยากจะจ่ายสองหมื่นเขาต้องการจ่ายหมื่นเจ็ด
ค่ะ
นั่นคือเป็นสมาชิกผม
ค่ะ
นอกจากเป็นสมาชิกผมแล้วแนะนำมาก็เกิดได้ได้ขึ้นมา
อ่า มีรายได้ให้ด้วยสำหรับการแนะนำต่อๆกัน
แน่นอนครับ ถูกต้องครับ
นะคะ
นะฮะ
และรายได้นี้มั่นคงมากน้อยแค่ไหนคะในการที่แบบการันตี
ผมมีเอ่อผมมีเขียนไว้ที่กระดาษผ้าไวนิลนะน่าจะน่าจะติดอยู่ตามรถต่างๆเนี่ยน่าจะหลายพันคันนะนะ นะมันก็มีประโยคว่าอยากรวยซึ่งหลายๆคนอยากรวยแน่นอนนะครับนะฮะ มีรายได้เป็นแสนต่อเดือนรวยโดยไม่ต้องลงทุน
อืม
มีธุรกิจอะไรที่ไม่ได้นะนะ เป็นแสนทดลองดูสิครับให้เวลาผมหน่อยให้ใจผมหน่อย
ค่ะ
แล้วมาศึกษากัน
ถ้าใครที่สนใจสามารถเข้าไปพูดคุยได้
ได้ตลอดเวลาครับ
ได้ตลอดเวลานะคะตามหมายเลขที่อยู่ขึ้นอยู่ที่หน้าจออยู่ในขณะนี้นะคะท้ายสุดนี้ค่ะอยากให้คุณศรีกรุงนะคะพูดเชิญชวนเลยค่ะใครที่สนใจอยากจะมีรายได้เสริมนะคะมาคุยกับคุณศรีกรุงได้เลยค่ะเชิญค่ะ
ครับผม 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 อาชีพผมเป็นการช่วยเหลือตัวเอง แน่นอน ประชาชนทุกคนแม้กระทั่งตัวผมมีมีสิทธิ์ถูกรถชน หรือญาติพี่น้องเรามีสิทธิ์ถูกรถชน แล้วถ้าถูกรถชนเนี่ย เราได้อะไรล่ะ เราก็ต้องรู้รู้ว่าพวกเราคุ้มครองเท่าไหร่นั่นคือสิ่งที่เราให้ความรู้ ไปช่วยเหลือสังคม นะไปทำให้คนทุกคนรู้ถึงสวัสดิการตัวเองว่าเวลาที่ญาติพี่น้องหรือคนที่เรารู้จักถูกรถชนแล้วเนี่ยเขามีสิทธิเรียกร้องอะไรได้บ้าง ไปช่วยเหลือประเทศชาติทำให้คนมีงานทำ คนมีรายได้ นะฮะช่วยเหลือคนขับที่ ชนคนนะฮะ รู้หน้าที่ว่าคุณจะต้องเรียกร้องยังไงคุณจะจ่ายเขายังไง เพื่อเป็นเหตุบรรเทาโทษส่วนหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นอาชีพนี้ไม่ยากเลยครับ นะ ลงทุนไม่ต้องพูดถึง แต่ถ้ามีเอ่อมีมีออฟฟิศหน่อยก็ดีมันก็เป็นเป็นเป็นโอกาสขึ้นมาทำให้คนรู้จักเข้ามาหาง่ายขึ้นแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร นะครับให้ใจผมให้เวลาผม ผมทำให้เป็นมืออาชีพได้และสิ่งที่บอกว่ามีรายได้ เป็นแสนต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องลงทุนนะครับคุณให้โอกาสผมยัง นะเชิญชวนเข้ามาหาผมได้เลยครับ
ค่ะก็ยังไงก็ติดต่อกันได้นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคุณศรีกรุงอรุณสวัสดิ์นะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์จำกัดค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ